สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะศึกษาเกี่ยวกับ Simplify Radical นะครับ ซึ่งหมายถึงการจัดเขียนรากให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ Simplify คือการทำให้ง่ายขึ้น radical คือรากนะครับ ตัวอย่างของรากก็คือรากที่สองนะครับ หรือที่เราเรียกว่าเป็น square root สัญลักษณ์ก็คือใช้ตามนี้นะครับ ตัวอย่างแรกก็คือ รากที่สองของสามสิบหกนะครับ เราทราบแต่ว่าสามสิบหกก็คือหกคูณด้วยหก ดังนั้น square root ของสามสิบหกก็คือหกนั่นเอง square root ของเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองก็คือสามสิบหกคูณด้วยสองนะครับ ดังนั้นจะได้ว่าเป็นรากที่สองของสามสิบหกคูณด้วยสองนะครับ เครื่องหมาย square root นะครับ หมายถึงการยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ ดังนั้นเขียนทั้งหมดนี้ได้เป็นสามสิบหกนะครับ คูณด้วยสองทั้งหมดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ square root ก็คือการยกกำลังด้วยหนึ่งส่วนสองนะครับ จากกฎของเลขชี้กำลังนะครับทำให้ได้ว่าแต่ละตัวยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ซึ่งก็คือมีค่าเท่ากับ square root ของสามสิบหกคูณด้วย square root ของสองนะครับ และเรารู้แล้วว่า square root สามสิบหกก็คือหกนั่นเอง ดังนั้นจะได้เป็นหกคูณด้วย square root ของสองนะครับ อันนี้คือการเขียนให้อยู่รูปอย่างง่ายของ square root เจ็ดสิบสอง ได้เป็นหกคูณด้วย square root ของสองนะครับนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ square root ของห้าสิบนะครับห้าสิบก็คือยี่สิบห้าคูณด้วยสองนะครับ โดยกฎของเลขชี้กำลังนะครับ ก็จะได้เป็น square root ของยี่สิบห้าคูณด้วย square root ของสองนะครับ และ square root ยี่สิบห้าก็คือเรารู้แล้วว่าได้ได้เป็นห้าดังนั้น ตรงนี้ก็ได้เป็นห้าคูณด้วย square root ของสองนะครับ คำถามก็คือว่าทำไมเรารู้ได้ยังไงว่า ห้าสิบ เนี่ยถึงต้องเขียนให้เป็น ยี่สิบห้า คูณด้วยสองนะครับ เพราะว่าจะเขียนได้เป็น ห้า คูณด้วยสิบ ก็ได้ หรืออาจจะเป็น หนึ่ง คูณด้วย ห้าสิบ ก็ได้นะครับ แต่ที่เราเขียนให้เป็น ยี่สิบห้า คูณด้วยสอง เพราะว่าพยายามจะเขียนให้อยู่รูปของ กำลังสองสมบูรณ์นะครับ กำลังสองสมบูรณ์ก็คือจำนวนที่มีเลขชี้กำลังเป็นสอง นะครับ อันนี้คือเทคนิคนะครับ พยายามเขียนให้อยู่ในรูปของ กำลังสองสมบูรณ์นะครับ ตัวอย่างของจำนวนที่เขียนเป็น ยกกำลังสองสมบูรณ์ได้นะครับ ก็คือ หนึ่ง สี่ เก้า สิบหก ยี่สิบห้า สามสิบหก สี่สิบเก้า หกสิบสี่ นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเลขเหล่านี้สามารถเขียนให้อยู่รูปของกำลังสองสมบูรณ์ ก็คือเลขที่มี เลขชี้กำลังเป็นสอง สามารถถอด square root ได้ และทำให้เราสามารถจัดรูปได้ง่ายนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ เจ็ดคูณเจ็ด square root ยี่สิบเจ็ด นะครับ หมายถึง เจ็ด กำลังคูณอยู่กับ square root ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด สามารถ แยก factor นะครับ ได้เป็น เก้า คูณด้วยสาม ดังนั้นเราเขียนเป็น เจ็ด คูณด้วย square root ของ เก้า คูณด้วยสาม นะครับ และจากกฎของเลขชี้กำลังจะทำให้ได้ว่าเป็น เจ็ด คูณด้วย square root ของ เก้า คูณด้วย square root ของ สาม นะครับ square root ของ เก้า คือ สาม ดังนั้นจะได้เป็น เจ็ด คูณ สาม คูณด้วย square root ของ สาม เจ็ด คูณ สาม ได้ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้น เขียนได้เป็น ยี่สิบเอ็ด คูณด้วย square root ของ สาม นะครับ ในขั้นตอนสุดท้าย ตัวอย่างต่อไปก็คือ เก้า คูณ square root สิบแปด สิบแปด อาจจะเขียนได้เป็น หก คูณ สาม หรือ สอง คูณ เก้า ก็ได้นะครับ แต่เราจะเขียนให้อยู่รูปของ สอง คูณด้วย เก้า เพราะว่า เก้า เนี่ยสามารถเขียนให้อยู่รูปของกำลังสองสมบูรณ์ได้นะครับ ดังนั้น จากแนวคิดนี้จะเขียนเป็น เก้า คูณด้วย square root ของ สอง คูณด้วย เก้า นะครับ จากกฎของเลขชี้กำลังจะได้เป็น เก้า คูณด้วย square root สอง คูณด้วย square root เก้า นะครับ square root เก้า ก็คือ สาม นั่นเอง นะครับ เอาเก้าคูณด้วยสามก็ได้เป็นยี่สิบเจ็ดตอบยี่สิบเจ็ด root สองนะครับ ลองดูตัวอย่างต่อไปนะครับสี่คูณด้วย square root ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นเขียนในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ได้ ถอด square root ออกมาได้เป็นห้าดังนั้นได้เป็นสี่คูณด้วยห้าเท่ากับยี่สิบนะครับ square root ยี่สิบห้าคือห้าเขียนได้เลยนะครับแบบนี้ ต่อไปคือสามคูณด้วย square root ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ สามารถแยกได้เป็นหนึ่งคูณเก้า หนึ่งคูณยี่สิบเก้าหรือยี่สิบเก้าคูณหนึ่งเท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถที่จะจัดให้อยู่ในรูปที่ง่ายกว่านี้ได้แล้วนะครับเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับก็คือเจ็ดคูณด้วย square root ของสามร้อยยี่สิบนะครับสามร้อยยี่สิบนี่เลขค่อนข้างมากนะครับ เราจะแยก factor ให้เป็นอะไรได้บ้างนะครับ เราเห็นว่าสามสิบสองน่าจะประกอบด้วยสิบหกนะครับ คูณด้วยยี่สิบนะครับ ดังนั้นเขียนเป็นเจ็ดคูณด้วย square root ของสิบหกคูณด้วยยี่สิบนะครับ จากนั้นจากกฎของเลขชี้กำลังแยกเป็นแต่ละตัวนะครับ ได้เป็นเจ็ดคูณ square root สิบหกคูณ square root ยี่สิบ square root สิบหกก็คือสี่นะครับ ดังนั้นได้เป็นเจ็ดคูณสี่ ยี่สิบแปดนะครับกำลังคูณอยู่กับ square root ของยี่สิบนะครับ square root ยี่สิบสามารถที่จะจัดรูปให้ง่ายขึ้นอีกนะครับ ได้เป็น square root ของสี่คูณด้วยห้าและ square root ของสี่ก็คือสองนะครับนำไปคูณยี่สิบแปดจะได้เป็นห้าสิบหกนะครับ คูณอยู่กับ square root ห้าและ square root ห้าเราไม่สามารถที่จะ simplify ต่อไปได้แล้วนะครับ ครั้งแรกที่เห็นนะครับ เราไม่ทราบหรอกนะครับว่าสามร้อยยี่สิบสามารถที่จะ factor เป็นสิบหกกับยี่สิบได้ อาจจะเป็นสี่คูณอยู่กับแปดสิบก็ได้นะครับ แต่เลขแปดสิบค่อนข้างมากนะครับ แล้วเราเห็นว่าสามสิบสองน่าจะประกอบด้วยสิบหกคูณด้วยสองนะครับ เราเลย factor เป็นสิบหกคูณอยู่กับยี่สิบดังที่ทำให้ดูนะครับ แล้วเราก็พยายาม factor ไปเรื่อยๆนะครับ และสุดท้ายได้เป็น square root ของห้า ซึ่งไม่สามารถที่จะทำให้ง่ายขึ้นกว่านี้ได้แล้วนะครับ เพราะเป็นจำนวนเฉพาะ หวังว่านะครับ วิดีโอนี้คงจะให้แนวคิดเกี่ยวกับการจัดรูปเกี่ยวกับ radical หรือรากนะครับ ให้เราเห็นวิธีที่จัดรูปแล้วทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับ